นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop TH rate 6ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map A Bizarre Day MODDED นะครับ น่าจะอ่าน Modern Model วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้า Stand เท่าที่ทราบมาก็คือTournament Giveaway เนาะน่าจะใช่ แต่มันดูชื่อไม่ได้อะตัวนี้นะครับเท่าที่ ทราบนะครับ ก็คือมีน้องเนี่ยเขาเอามาให้พี่รีวิวใช่ไหมครับ แล้วเขาก็พิมพ์มาแบบยาวมากๆเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยเทรดไม่ได้ครับ ตัวเนี้ยเทรดไม่ได้ แล้วเขาบอกว่า เวลาเลือดลดแล้วให้กด Y เลือดจะเพิ่มกด G เต้นมีเพลงด้วยแนะนำให้ลดเสียงประมาณนี้เขาบอกประมาณนี้ก็คือ มันมีลิขสิทธิ์นั่นแหละเนาะเราก็จะเต้นให้ดูนะครับ ก็ กดตัว G เต้น เดี๋ยวนะแล้วก็เพลงเดิม จุ๊บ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 แล้วมันก็เต้นแบบข้างๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตลกดีนะตัวนี้มันก็เสียงดังอะเนาะพี่ก็ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ กดลิขสิทธิ์แค่นี้แล้วก็เต้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วเราก็จะมารีวิวนะครับ มันก็คล้ายๆเขาเรียกอะไร King Crimson เนาะหน้าตามันก็แบบ อีโมจิหน้าเขินนะใช่ปะ มันไม่ใช่คล้าย King Crimson มันคือ King Crimson เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามา skill ให้ดูแล้วกัน แล้วดูstat นะครับ ก็ดูไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> โอเคมาต่อยคลิกซ้ายนี่ก็ท่าต่อยปกติเนาะโอเค ฮะอ่าฮะอ่าฮะต่อมาครับ skill E ปุ้ม ต่อยปุ๊บมีเพลงมาเลยนะ กด R ปุ๊บ R เนี่ยจะเป็นการรวมหมัด3หมัดครับ แล้วก็มีเพลง ต่อมาตัว T T เนี่ยก็เป็นหลบอะเนาะของ King Crimson โอ้โหเพลงดังมากเดี๋ยวเราพี่ขอปิดแล้วกันพี่ขอปิดเลยนะครับ ก็ไม่ฝืนละ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเกม skill Y ก็ตึ๊กต่อย อันนี้ก็มันต่อยไม่ค่อยโดน dummy นะ หรือต่อยเบ้าก็ไม่รู้นะ แล้วก็เหลือแค่ skill F กับ skill V แล้วนะครับ F เนี่ยกดปุ๊บก็เป็น King Crimson นั่นแหละ คือปล่อยร่างแยกไว้ แล้วกด F ทีหนึ่งก็ตัดเวลามา โอเค ต่อมานะครับก็เป็น V เนาะV ก็ตัดเวลาไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็สั้นๆแหละ ตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เนื่องจากมัน เป็น เหมือน ตัวแบบตลกซะมากกว่านะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ มันหาพี่ถามเขานะครับว่า มันหาได้ไหมเขาบอกว่าหาได้ก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับหรือไม่ก็ giveaway ได้แค่นี้เขาบอกแค่นี้จริงๆ ก็พี่ก็ไม่รู้ว่า พี่จะหามาให้ยังไงนะครับก็รู้แค่นี้เนาะ น้องเขาก็บอกมาแค่นี้ก็ขอบคุณน้อง ทีด้วยนะครับที่เอา Stand มาให้พี่รีวิวพี่ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะก็คือแบบเอามาอวดอ่ะจริงๆก็คือจะเอามาขิงนั่นแหละ ก็คือน้องเขาแบบอยากให้พี่มาโชว์นะพี่ก็จัดให้
Music make you lose control. Music make you lose control.
ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับบายครับผม